ไปหลังจากที่เราใส่ไดชาร์จนะครับผมเราก็จะมาสตาร์ทเครื่องดูครับผม อ่ะหลังไป สายพานดีละตัวสั่งหลง บ่ตกหล่องตัว เอาพร้อม เอา ว้าเสียงนิ่มดี รูปแบตเตอรี่หายไหม
หาย
หายแล้วครับผมโอเค ก็
เอียง
อ๋อนั่นเดี๋ยวมันก็หายเอง โอเคอ่ะดับเครื่องก่อนสั่งลงดับเครื่องก่อน อ่ะบิดออน ไหนดูแบตเตอรี่ เอ้า บิดออนบิดออน อ่าไหนดูแบตเตอรี่
โอ้โหไฟเต็มเลย
นี่ดูแบตเตอรี่อยู่นี่ เห็นนะ
เยอะแยะเลยไฟอะไรไม่รู้
นี่ดูแบตเตอรี่ตรงนี้ครับผมอ่ะสตาร์ท
ครับแบบนี้ก็รู้กันนะเนี่ย
นี่ครับผมดูแบตเตอรี่ อ่าโอเคครับผมก็ การเปลี่ยน ไดชาร์จครับผมเชฟโรเลตแคปติว่าก็เรียบร้อยครับผม